วิธีแกะฝาหลัง Samsung Galaxy A ยี่สิบ S วิธีแกะฝาหลังสำหรับรุ่นนี้นะครับ จะต้องแกะเฉพาะตัวฝาที่อยู่ด้านบนที่แปะกาวอยู่ออกก่อนครับ จะไม่แกะทั้งตัวฝาหลังออกเลยครับ ถอดถาดซิมและ memory ออกก่อนครับ ขั้นตอนการยกฝาหลังออกนะครับ ให้ใช้ไดร์เป่าลมร้อนเป่าให้ทั่วจนกาวคลายความเหนียวที่ขอบฝาหลังครับ ระยะเวลาเป่าฝาหลังด้วยความร้อนนะครับ ใช้ประมาณ สามสิบ วินาทีครับ ใช้แผ่นเหล็กบางหรือไพ่กรีดแซะตรงขอบฝาหลังกรีดลงไปรอบๆตัวเครื่องพร้อมออกแรงแกะด้วยครับ หรือใช้ไม้พายพลาสติกช่วยงัดตัวฝาหลังโดยการดันหรือบิดก็ได้ครับ แล้วแต่ความถนัดเลยครับ รุ่นนี้ตัวเซ็นเซอร์สแกนลายนิ้วจะไม่ติดกับตัวฝาหลัง ต้องใช้นิ้วดันออกครับ เพื่อไม่ให้ติดกับตัวฝาหลังครับ ใช้ไขควงสี่แฉกไขน็อตที่ล็อกตัวกรอบหลังออกทั้งหมดครับ วิธีแกะกรอบหลังให้ใช้เล็บกรีดลงตรงขอบกรอบหลังให้เลือกตรงตำแหน่งช่องใส่ซิม เพราะจะทำให้กดลงง่ายครับ วิธีขั้นตอนการประกอบฝาหลังคืน Samsung Galaxy A ยี่สิบ S ประกอบชุดกรอบหลังกลับคืนตามเดิมครับ โดยค่อยๆกดชุดกรอบหลังให้ลงประกบพอดีกับตัวเครื่อง หากนูนให้แกะใส่ใหม่ ห้ามกดย้ำใส่เข้าไปเลยครับ ใส่ถาดซิมกลับคืนตามเดิมครับ ใช้ไขควงสี่แฉกไขน็อตที่ล็อกตัวกรอบหลังกลับคืนตามเดิมทั้งหมดครับ ขั้นตอนการหยอดใส่กาวที่ฝาหลังนะครับ ให้ทาบางๆไม่ต้องเยอะมาก หากมากไปให้เอาออกด้วยครับ วางประกบฝาหลังจัดมุมทั้งสี่ให้พอดี ค่อยๆกดไล่กาวให้ติดจนทั่วทั้งขอบฝาหลังครับ หากมีกาวออกมาจากขอบฝาหลัง ให้ใช้ผ้าชุบน้ำมันลอนสันเช็ดออกครับ ใช้ยางรัดนานประมาณ สามสิบ นาที ถ้ารัดไม่นานกาวไม่แห้ง ฝาหลังอาจจะหลุดได้ และควรเว้นปุ่มต่างๆไว้ด้วยครับ จบวิธีขั้นตอนการแกะฝาหลัง Samsung Galaxy A ยี่สิบ S ไว้เป็นแนวทางในการแกะซ่อมเครื่อง ซื้ออะไหล่มาเปลี่ยนด้วยตัวคุณเองครับ เช่น เปลี่ยนแบตเตอรี่ หรือเปลี่ยนชุดก้นชาร์จ สำหรับมือใหม่นะครับ ก่อนแกะฝาหลังทุกครั้ง ก็ควรดูวิธีการแกะของแต่ละรุ่นให้ดีถี่ถ้วนก่อนนะครับ จะได้ไม่ผิดพลาดและเกิดความเสียหายในส่วนที่ไม่น่าจะเสียครับ และสำหรับท่านที่ต้องการแกะฝาหลังรุ่นอื่นๆนะครับ ก็ลองเข้ามาค้นหาวิธีขั้นตอนการแกะเปลี่ยนได้ที่ช่อง TORZAA นะครับ ผมจะคอยอัปเดตรุ่นใหม่ๆให้เรื่อยๆครับ ขอบคุณที่รับชมครับ และอย่าลืมกดติดตามช่อง TORZAA เป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ